ขายดอกไม้ คนเยอะแยะมากมาย ดอกไม้ปลอมไหมเนี่ย ใช่ไหมถนนที่เขาขายของถนนนี้ละมั้งเนี่ย นี่ไงถนนเขาขาย เฮ้ยนี่ไงถนนนี่ที่เขาขายของ เออเนี่ย เขาก็เป่ากัน โอ้ คนเยอะแยะมากมาย
เราจะเดินไปฝั่งไหน
ดูเนาะ
รู้สึกว่าเราเดิน
นู่นนู่นนู่น ไปทางไหนเนี่ย
ขึ้นข้างบนไหม
ขึ้นไปเลย
มันเดิน
เดินเลย เออเดินขึ้นไปก่อน ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปโอ้ยฝั่งนู้นสั้น
ขึ้นไม่ลง
ขึ้นไปขึ้นไป ยังไม่ ยังไม่กลับ เดี๋ยวเดินดูก่อนดูก่อน ดูของคนเยอะแยะมากมายเดินขึ้นไปตรงนู้น เดี๋ยวไปหาไม่รู้ว่าขายอะไรกัน อันนี้เสียงโชค อ๋อเสียงโชค คนเยอะมาก นี่ไงขายตุ๊กตา คนเยอะมาก นี่ก็ขายอะไรเนี่ย กระติกน้ำ นี่คืออะไร มีป๊อปคอร์น เพียบ ไม่มีชุดจีนเลย ชุดเด็ก คนเยอะมาก นี่เห็ดหอม คน คนเยอะแยะมากมาย ไปกินไปไหนแล้วไม่รู้ เกียบ คนเยอะขนาดนี้ ขายเข็มขัด ถุงเท้า ฝนก็ตก ฝนก็ตก ไม่ดูเสื้อผ้าเลย อ๋อฝนตกแล้วอ่ะ คนหลบฝนแล้ว เขาก็ไม่ได้ขายอะไรกันมากอะนะ คนเยอะมาก เขาก็วัด คนก็ลุมซื้อ เย็นมาก คนก็เดินไปอีก พี่ดาไปใส่แล้วก็ไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรเนี่ยแผนกอะไรเนี่ย แต่งตัวเป็นนักเครื่องบินเลย ของจุกจิบ มีแต่ของกระจุกกระจุยไม่เห็นมีเสื้อผ้าขายเลย อะไรแดงๆ ขายของกัน นี่ต้องบอก สามีน้อยมาซื้อที่นี่เยอะเลยเนี่ย ไอ้แดงๆเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
That big one you want?
มาก
We're not walking the market again. What is that other big one you want to buy from that other?
ขนม คุกกี้ คนเยอะมาก เจออย่างเสื้อผ้านี้เปล่า ดูร้านเสื้อผ้าดิ มีเสื้อผ้าขายไหมเนี่ย
Spend your money in the store.
ใช่เหรอพี่ดาพี่คิม แบบนี้เลยเนี่ยห้อยที่บ้านเนี่ยเนี่ยสวยมาก ดูแต่ข้างล่างไม่ดูข้างบนเขาเดินกลับมาแล้ว กำลังเดินกลับหาซื้อชุดจีนก็ไม่ได้ โอ้ดูคน คนเยอะมาก ดูถนนก็ก่อน เนี่ยเนี่ยไอคนเนี้ยนักแสดงจีนอ่ะ สามีชอบ หาพี่ดาก่อนพี่ดาอยู่ไหนก็ไม่รู้ เขาก็ถ่ายรูปกัน โอ้ my god เป็ด คนเยอะมากร้านนี้
ไม่ให้ค้าแล้วยังมาถ่ายรูปมาเยอะๆอีก
เยอะโอ้โหเป็ดของพ่อเลยเป็ดเนี่ยโอ้ตัวนี้ยังแดงเถือกเลยเป็ดครับเป็ด กินเป็ด นี่ประตูชัย ทางเข้าไชน่าทาวน์ ตรงนั้นมันก็ นี่ ไป เดี๋ยวจะหันถ่ายให้ดู